เอางัวไปปล่อยครับผมเนาะ หมดธุระ หมดภารกิจการเก็บเกี่ยวแล้วปีนี้เนาะครับผมเนาะ ก็เอางัวออกคอกออกทุ่งครับผม ผูกปลาล่ามตามวิธี คนอีสาน ทุ่งกับบ้านก็ติดกันนะครับผมกับบ่ไกลปานใดเนาะ นากะสิเอาไป ผูกไว้เนาะครับผมเนาะ ให้พอได้กินหญ้า เพราะว่า เขาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกหมดแล้วครับผมแต่ยังคาเพืองเนาะครับผมเนาะ ก็เลยต้องไปผูกไปล่าม <coughs> ไปหน้าก็หวังกิโลนี่แหละ บ่ไกลปานใด งัวน้อยสองแม่ลูก ไปเลยมีโชคไปเลย ไปเลยไปเลย ย่างย่าง ปล่อยเลี้ยงครับผมปล่อยเลี้ยง ย่างเลยย่างเลย ออกตอนเช้า เสียงหมูเสียงมาก็เห่าสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับผมโอ้ย เส้นทางไปกะ มีแต่ทางลาดยางทางซีแพค งัวก็เจ็บตีนเบิด ค่อยย่างไป มาก็เห่าพอหมูหมา เอามาออกมามือนึงอะจื่อทางไปได้มันกะ <coughs> ไปไปไปพากันไป ไปเร็ว ไปไปไป มีโชคย่างย่าง เหยียบเชือกเลยนะ ไป ไปผู้ ย่างไปผู้ ไป ออกไปเร็ว